รองประธานกมธ.สั่งปราบโกงเหมืองแร่สระโบสถ์ทำประชาคมขึ้นมาใหม่ชาวบ้านคัดค้านหวั่นกระทบสิ่งแวดล้อม ความคืบหน้ากรณีชาวบ้านหมู่สามตำบลมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีกว่าสามร้อยคนได้ยื่นหนังสือร้องเรียนคัดค้านโครงการทำเหมืองแร่อุตสาหกรรม ของบริษัทเหมืองแร่เอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลมหาโพธิ์ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หวั่นกระทบต่อวิถีชีวิตและทำลายพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ออกไปจากพื้นที่ทำให้ประชาคมของเหมืองแร่ไม่โปร่งใสในประชาชนในพื้นที่ได้คัดค้านต้องการให้มีการยกเลิกเหมืองแร่ทำในสถานที่เดียวกันตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบหก พฤศจิกายนได้ให้องค์การบริหารส่วนตำบลมหาโพธิ์จังหวัดลพบุรีนายจารีตศรีอ่อนสสจันทบุรี พรรคพลังท้องถิ่นในฐานะรองประชาคมกรรมาธิการและป้องกันการปราบปรามทุจริตประพฤติโดยมิชอบ สภาผู้แทนมีหนังสือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติโดยมิชอบได้มีการพูดคุยรับฟังข้อเท็จจริงในความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการในการออกประทานบัตร ทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ ชนิดหินเพอไรให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งชาวบ้านพื้นที่หมู่สาม ตำบลบ้านโพอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีได้ยื่นหนังสือคัดค้านการทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งหนึ่งในตำบลมหาโพธิ์หวั่นกระทบสิ่งแวดล้อมเนื่องจากภูเขาป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีในอำเภอสระโบสถ์อุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลมหาโพธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้ลพบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรีและชาวบ้านตำบลหมู่สามกว่าร้อยคนร่วมรับฟัง ภายหลังจากการนั่งคุยสองชั่วโมง นายจารึกเผยว่าวันนี้เราได้ฟังความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ประชุมกับทางจังหวัดและร่วมกันกับผู้ว่าราชการ และเจ้าหน้าที่ราชการที่เกี่ยวข้องสอบข้อเท็จจริงสองบริษัทที่มาทำเหมืองแร่ ว่าเป็นไปถึงไหนได้อย่างไร ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว วันนี้จะลงพื้นที่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่คัดค้าน สอบถามการทำประชาคมเพื่อความโปร่งใสหรือไม่แต่อย่างไร แต่เท่าที่พูดคุยปรากฏว่าประชาคมยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าที่ควรวันนี้ก็ได้ข้อสรุปทำเหมืองแร่ในพื้นที่สระโบสถ์ในพื้นที่แห่งนี้ประชาชนคัดค้านการทำประชาพิจารณ์หากไม่มีการคัดค้านก็สามารถดำเนินได้แต่พอมีประชาชนมาคัดค้านก็แจ้งว่าประชาคมไม่โปร่งใสเท่าที่ดูในรายชื่อมีประชาชนอยู่ประมาณสี่ร้อยรายชื่อลงชื่ออยู่ห้าสิบสี่คน ซึ่งผู้ที่จะเข้ามาทำเหมืองแร่หากจะต้องการดำเนินการประชาคมใหม่ทั้งหมดจะต้องมีการมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอสระโบสถ์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้ทำร่วมประชาคมกับพี่น้องประชาชน ในส่วนของพี่น้องประชาชนได้มีการผลักดัน ระบุว่าป่าทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆในชุมชนนั้น ก็ต้องหาตัวแทนไปยื่นหนังสือให้กับอธิบดีกรมป่าไม้ เพื่อที่จะเปิดป่าไม้ให้ชุมชนต่อไป หลังจากได้รับมอบหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่สำรวจ และได้ผลสรุปส่งให้ประชาชนให้ทราบภายในระยะเวลา สามสิบ วัน ด้านนายสังวาลไพฑูรย์ตัวแทนชาวบ้านกลุ่มร่วมคัดค้าน ระบุการที่ชาวบ้านต้องออกมาคัดค้านทำเหมืองแร่นั้น เพื่อที่จะทำให้ผืนป่ากลับมาเป็นชุมชน ใช้วิถีชีวิตชุมชนเหมือนกับอยู่ปู่ย่า ที่อาศัยป่าแห่งนี้ใช้ทำมาหากิน เนื่องจากผลผลิตทางธรรมชาติได้ออกตามฤดูกาล ส่วนแร่นั้นถือว่าเป็นแร่ชนิดที่ดีที่สุด แต่ยังได้รับการทำประโยชน์ทำนาข้าวหอมมะลิ ซึ่งระบุว่าข้าวหอมมะลิบ้านโพถือว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดแล้ว ซึ่งจากที่ได้การทำประชาคมนั้นไม่มีข้อชัดเจนโดยก่อนหน้าว่ามีการทำประชาคมลงชื่อเพียง ห้าสิบสี่ คน แต่อีก สองร้อย กว่าคนไม่ได้ลงชื่อ ซึ่งบางคนที่ลงชื่อไปก็เข้าใจว่าเป็นการลงชื่อเพื่อมาเข้าร่วมการประชุมเท่านั้น สำหรับวันนี้มีการพูดคุยและสอบถามว่าจะเอายังไงกับเหมืองแร่ แต่ในส่วนข้อเรียกร้องข้อเสนอต่างๆ รวมถึงเงินชดเชยให้กับชุมชนในส่วนของชาวบ้านที่ได้รับบทเรียน ได้รับบทเรียนจากการทำเหมืองแร่ ซึ่งไม่ได้มีอะไรให้ชุมชนดีขึ้นมาเลย ก็เลยออกมาคัดค้าน เพื่อต้องการผืนป่าของชุมชนเท่านั้น ทางด้านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการประพฤติโดยมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการลงแนวขอดูการทำเหมืองแร่ แนวป่า และน้ำตกที่ชาวบ้านระบุไว้ว่าเป็นแหล่งต้นน้ำด้วย